สวัสดีครับ เอฟ ซี และก็ชาวเพื่อนช่างทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาปลดล็อกหน้าจอของ Realme ซี สิบเอ็ด นะไอตัวนี้สามารถ wipe Data ได้นะครับ แต่วิธีการ wipe Data บางตัวจะกดสัมผัสไม่ได้ช่วงที่ wipe Data ผมจะทำให้ดู ตอนนี้ติดล็อกหน้าจออยู่ การปลดล็อกหน้าจอการปลดล็อก FRP จะทำสองขั้นตอนสองอย่างนะครับ มาเริ่มกันเลย ในจุดแรกก็คือปิดเครื่องไปก่อนให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเรามากดที่ปุ่มลดเสียง แล้วก็ปุ่มปิดเปิด เพื่อจะเข้าไปหมวด Wipe Data นะครับ แล้วก็ปล่อยปุ่มปิดเปิด ปุ่มลดเสียงที่กดแช่ไว้นะครับ จนกว่าจะมีตัวหนังสือขึ้นมาเป็นสามภาษาตรงนี้นะครับ แล้วเราเลือกไปที่ภาษาอังกฤษคือกดปุ่มปิดเปิดเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วก็เลื่อนที่ปุ่มลดเสียงลงมาที่ตัว Wipe Data นะครับ กดเข้าไปแล้วจะมีรหัสให้เรากด แต่เราไม่สามารถกดรหัสหน้าจอได้ตรงนี้ก็คือตัวสัมผัสไม่ให้สัมผัส วิธีการครับเอาสาย ยู เอส บี ที่เสียบชาร์จอยู่ มาเสียบเข้าไปที่ตูดชาร์จเนี่ยที่เสียบไฟอยู่พอเสียบเข้าไปปุ๊บคราวนี้ตัวหน้าสัมผัสของเราจะสัมผัสได้เห็นไหมโอเค คราวนี้เราก็จะมาทำการใส่รหัสตัวข้างบนนี้ เพื่อให้เครื่องเข้าไปที่หน้า Format นะครับ โอเคแต่กดตามรหัสข้างบนเลยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ รหัสแต่ละครั้ง เข้าไปแล้วก็จะมาอยู่ที่หน้า Format นะครับ กดไปที่หน้า Format นะครับ กด Format ไปหนึ่งครั้ง มันก็จะทำการ Format เครื่อง นี่คือการปลดล็อกหน้าจอสำหรับ Realme นะครับ หลายๆรุ่นทำเหมือนกัน หลังจากนี้ก็รอนะครับ รอจนกว่าตัวเครื่องจะบูตขึ้นมา ตอนนี้ผมกดย้อนกลับไปที่รีบูตเครื่องนะครับ พอมันโอเคเสร็จแล้วแล้วก็ไปบูตเครื่อง รอให้เครื่องบูตขึ้นมาตามปกติ หลังจากนี้มาดูกันนะครับ ตอนนี้เครื่องจะทำการรีเซ็ตล้างเครื่องล้างทุกอย่างในเครื่องหมดนะครับ ถ้าหลายๆท่านถามว่าข้อมูลหายไหมคำตอบผมง่ายๆนะครับ ถ้าจะไม่ให้ข้อมูลหายคุณก็ต้องจำหน้ารหัสหน้าจอได้ หรือจำ Gmail ได้จากใดอย่างหนึ่ง โอเค มาถึงจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นเครื่องใหม่ พอคราวนี้จุดเริ่มต้นนะครับ เราเลือกภาษาไทยก็ได้เลือกอะไรก็ได้ตามถนัดของเรานะครับ แล้วเราก็ถัดไป ถัดไปพอนี้พอจะไปถึงในตรงที่อ่าตัวนี้จะเป็นให้เลือกภูมิภาคแล้วก็เลือกภาษาไทยไปเลือกประเทศไทยไปนะครับ ก็ถัดไป หลังจากนั้นก็จะมาถึงตัวนี้ถัดไปได้ พอมาถึงจุดที่เป็น Wi-Fi นะครับอ่าถึงจุด Wi-Fi จะมีให้ข้าม แต่เรากดข้ามมันจะข้ามไม่ได้นะครับเห็นครับบังคับให้ใส่ Wi-Fi ใส่รหัส Wi-Fi เชื่อมต่อกับ Wi-Fi นี่คือจุดสำคัญนะผมเอาซิมออกก่อนครับถอดซิมออกโอเคถอดซิมออกก่อนคราวนี้ก็มาเชื่อมต่อ Wi-Fi เพื่อจะเข้าไปในระบบให้ติด Gmail นะครับคำว่าติด Gmail FRP คืออะไรหลายๆท่านก็ไม่เข้าใจบางท่านบอกเครื่องล็อกล็อกล็อกอะไรไม่รู้นะครับ โอเคนะครับนี่คือถัดไป ติ๊กเชื่อมต่อ Wi-Fi บังคับให้เราต่อ Wi-Fi ครับผมโอเคตกลงไปก่อนคราวนี้กดไปที่ Wi-Fi แล้วก็ใส่รหัส Hotspot ก็ได้ครับจากมือถือเครื่องอื่นที่เรามี ผมก็จะใส่รหัสง่ายๆตั้งรหัสไว้ง่ายๆโอเคคราวนี้ก็เชื่อมต่อเสร็จแล้วมันจะบอกให้เราถัดไปได้ตรงแถบข้างล่างฝั่งขวามือนี้นะครับอ่ามันก็จะให้เราถัดไป พอเราถัดไปจนถึงหน้าที่มัน activate ผ่านไปนะครับมันจะ activate ไปก่อน แล้วมาถึงในตรงที่หน้าข้อมูลเขาอย่างนี้เราก็ข้ามไปครับเอาไว้ทีหลังแล้วค่อยแล้วค่อยทำนะครับแตะตรงนี้ เสร็จแล้วก็จะ activate อีกหนึ่งครั้งพอ activate ไปแล้วปุ๊บคราวนี้มันจะไปถามรหัสหน้าจอเดิมที่เราเคย wipe Data ล้างเครื่องไปเมื่อสักครู่นะครับเนี่ยเห็นไหมเราจำไม่ได้เราก็ยกเลิกข้างบนพอยกเลิกข้างบนปุ๊บแล้วมันก็จะเข้าไปที่ Gmail ของเครื่องที่อยู่ในเครื่องนี้นะฮะถ้าจำ Gmail ได้ก็ผ่านได้ถ้าจำ Gmail ไม่ได้ก็ต้องมาปลดล็อก Gmail หรือ เอฟ อาร์ พี ที่พูดกันตามภาษาช่างนะครับอันนี้เอาง่ายๆกันก่อนตอนนี้เมื่อจำไม่ได้แล้วเราก็ต้องย้อนกลับมาที่หน้าเริ่มต้นอ่าหน้าเริ่มต้นในตัวจุดแรกก่อนแล้ววิธีที่หนึ่งนะครับวิธีการ bypass เอฟ อาร์ พี ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าๆรุ่นเก่าๆของ Oppo หรือของ Realme นะครับให้กดดอกจัน sharp แปดหนึ่งสาม sharp นะครับเสร็จแล้วเครื่องจะกลับไปหน้าปกติแต่ถ้าเป็น Android สูงๆขึ้นมาเวอร์ชันใหม่ๆมันจะไม่เข้านะครับมันจะมีสองอย่างก็จะมีดอกจัน sharp แปดหนึ่งสาม sharp แล้วก็จะมีดอกจัน sharp แปดหนึ่งสอง sharp ก็ทั้งสองอันนี้คือเป็นตัวรีเซ็ตเครื่องสำหรับตัว Android ไม่สูงนะครับตัวเก่าหน่อยของยี่ห้อ Oppo และ Realme ทั้งสองยี่ห้อเลยนะครับโอเคอันนี้เมื่อไม่ได้นะครับคราวนี้หลายๆท่านก็ไปพยายามปลดด้วยการใช้มือบ้างใช้อะไรบ้างผมไม่ต้องครับวันนี้ผมจะพามาใช้โปรแกรมตัวใหม่มาดูกันเลยนี่จุดเริ่มต้นของเราปิดเครื่องไปก่อนนะครับเครื่องของเราก็ปิดให้เรียบร้อยเสร็จแล้วไปที่หน้าคอมพิวเตอร์นะครับไปตั้งโปรแกรมขึ้นมาโปรแกรมตัวนี้ติดต่อทางเพจนะครับผมจะไม่มีลิงก์ใต้คลิปวิดีโอทาง YouTube ตั้งโปรแกรมขึ้นมาก็เลือกไปที่ Oppo นะครับเลื่อนลงมาก็จะมีคำว่า Realme Realme ก็จะมี ซี หนึ่ง หนึ่ง วันนี้ที่ผมทำแล้วก็เลือกไปที่ตัว เอฟ อาร์ พี เอ็ม ที เค นะครับมันจะมี เอฟ อาร์ พี New โอ เอส อยู่แล้วก็มันจะมีสองอย่างแต่เลือก เอ็ม ที เค ฮะผมเลือกตัวบนเลยกด Start ไว้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ พวก driver ของรุ่นของยี่ห้อพวกนี้เราต้องลงในโปรแกรมลงในคอมพิวเตอร์ของเราให้เรียบร้อยก่อน กดปุ่มลดเสียงกับเพิ่มเสียงนะครับ เสร็จแล้วเสียบ ยู เอส บี เข้าไปเมื่อเราสตาร์ทเสร็จแล้ว อ่า นี่วิ่งแล้วครับ รอก็ปล่อยมือได้ครับ พอวิ่งแล้วปล่อยมือเลย รอสักพักหนึ่งให้โปรแกรมทำงาน จะใช้เวลาทำงานอยู่ไม่ถึงไม่สักประมาณสิบวิได้อะไม่ค่อยนานเท่าไหร่ นะครับ พอโปรแกรมวิ่งไม่ถึงสิบวิด้วยพอโปรแกรมวิ่งไปเสร็จแล้ว มันจะมีตัวหนังสือ อ่า มีหมายเลขโทรศัพท์อยู่ข้างล่างอันนั้นคือจบแล้วนะครับนี่ตามที่เห็นคือโปรแกรมทำงานจบแล้ว หลังจากนี้เราก็ ถอด ยู เอส บี ออกได้นะครับ เมื่อโปรแกรมทำงานจบแล้วถอด ยู เอส บี ออกได้ อ่า ดึงออก เสร็จแล้วเรามาเปิดเครื่องกันครับ เปิดเครื่องขึ้นมาว่าเป็นยังไง รอสักพักหนึ่งนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วตัวเครื่องมันก็จะไปอยู่ที่หน้าเริ่มต้นตามปกตินะครับ ไม่ใช่ว่า อ่าปลดล็อก FRP แล้วมันจะผ่านไปที่หน้า เมนูนะครับ มันจะขึ้นมาเป็นหน้าเริ่มเข้าใช้งานก่อน แต่มันไม่ได้ล้างเครื่องนะครับ ตัว Wi-Fi ที่เราเชื่อมอยู่ข้างต้นมันยังเชื่อมอยู่เหมือนเดิม โอเค คราวนี้เราถัดไป แล้วก็ถัดไป เลือกเลือกประเทศไทยก่อนโอเค ก็ถัดไป นะครับ พอเราถัดไป ถึงจุดแต่เลือกประเทศไทยไปถึงจุด Wi-Fi นะครับ ถึงจุด Wi-Fi นี้ เราก็ติ๊กไปเลยถัดไป มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ เราไม่ต้องสนใจก็ถัดไปเลย เห็นไหม มันจะไปได้เลยคราวนี้ ก็มันเชื่อม Wi-Fi อยู่ แต่ว่า FRP หลุดไปแล้วนะครับ แต่มันไม่ได้ล้างข้อมูลตัวนี้ข้ามไป พอข้ามไปเสร็จก็รอ activate สักพักหนึ่ง พอไปถึงไอ้จุดนี้มันจะข้ามอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ มีจุดให้ข้ามตรงข้างล่างฝั่งซ้ายมือนะครับ อย่างก็อย่างนี้ก็คือคือจบงานไปแล้วนะครับ การปลดล็อกหน้าจอและปลดล็อก FRP ของ Realme ซี สิบเอ็ด นะครับ ก็ ใช้งานปกตินะครับ เข้าได้สำหรับงานช่างหลายๆท่านก็ติดต่อผมได้ทางเพจแล้วกันนะครับ วันนี้เอามาฝากกันแค่นี้ไว้เจอกันคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ